สวัสดีจ้าสวัสดีกับพี่น้องป้องปายทักทาย FC สุขสุขคน วันนี้8 โมงกว่าอุ้ยรู้สึกหนาวหนาว รู้สึกหนาวหนาวตลอด เย็นเย็น มื้อนี้ บ่ได้เฮ็ด บ่ได้ไป ซื้อแนวกิน กินไปเถอะอันนี้ สองมื้อแล้วปาท่องโก๋ มีเวลากินฮอดกาแฟ ซื้ออันนั้นนะทุกคน คืนนอนบ่หลับ ตี 2นอน 5 ทุ่มหูเมื่อขึ้นตี 2นอนบ่หลับ ลุกขึ้นมา เข้าห้องน้ำ กลับขึ้นไปเฮ็ดจั่งใดก็นอนบ่หลับห่วย นี่เป็นเสือก พี่น้องหนาวใส่เสื้อกัน ใส่เสื้ออันนี้ก่อน เสื้อคลุมก่อน ตื่นขึ้นมาตี 2นอนบ่หลับบัดนี้พี่น้องเอาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้นอนบ่หลับ เบิ่งโทรศัพท์ เบิ่งไปเบิ่งมาก็ยังบ่หลับนะ ทักหาพ่อใหญ่เหม่งเว้ยรู้ว่าพ่อใหญ่เหม่งเลิกงาน บัดนี้ เราก็เลยตอบมา เราตอบมาอัน ฉันกำลังอันกินอาหารกิน เลิกงานแล้วกำลังกินอาหารอยู่ที่รักขึ้นมา กำลังกินข้าว บัดนี้แล้วว่าเดี๋ยวฉันทักเดี๋ยวฉันอันโทรกลับว่าซั่นยายบุญทักแชทไปดอกว่า darling อัน คุณนอนหรือยัง ฉันนอนตื่นขึ้นแล้วฉันนอนบ่หลับก็เลยทักเราไปแบบนี้ แล้วก็เลยว่าฉันเลิกงานแล้วฉันกำลังกินข้าวเดี๋ยวฉันโทรหาว่าซั่น สักพักหนึ่งประมาณ5 นาที โทรมาเดี๋ยวผมก็น้ำมันตี 2กว่าแล้วเนาะ ก็เลยโทรมาก็เลย เปิดไฟหัวเตียงคุยกัน <laughs> คุยกัน แล้วว่าเป็นหยังอยู่คือบ่นอนอยู่อั่น ทำงานหนักมาทั้งวันเป็นหยังอยู่คือบ่นอนแล้วว่า แล้วว่าบ่รู้ฉันนอนบ่หลับฉันนอนตื่นขึ้นแล้วฉันเลยนอนบ่หลับอีกเลยว่า แล้วก็เลยว่าพอคุยกันสักพักหนึ่งแหละแล้วก็เลยนอนซะ เดี๋ยวมื้ออื่นอยู่ก็สิได้เฮ็ดงานอีกเฮ็ดงานของอยู่ฉันก็เฮ็ดงานของฉันช่วง เย็นฉันก็สิได้กลับบ้าน ว่ามื้อนี้วันศุกร์มันบ่แล้วก็สิกลับบ้าน มื้อนี้ก็สั่งปลาเขา30โลพี่น้องก็บ่รู้ว่าจะได้ฮอด30โลบ่ ปลาใหญ่ สำหรับปลาช่อนย่างเด้อ ยายบลย่างเรียบร้อยแล้ว ผู้ใดสั่งก่อนก็ได้ก่อนนะคะมื้อนี้จะส่งให้พี่ที่อยู่ทางเหนือนะคะโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วก็โอนอาหารแมวโอน ให้อาหารแมวพร้อมให้ค่าอาหารแมวนำ มื้อนี้สิได้ส่งให้เรา แล้วก็สำหรับผู้ใดที่สั่ง ปลาย่างเนาะสั่งปลาย่างเนี่ยอยากให้สั่งแต่เนิ่นๆแหน่จักหน่อยเด้อเพราะว่ามันเฮ็ดยากเนาะค่ะเนาะมันเฮ็ดยาก เฮาย่างมื้อนี้เสร็จแม่นบ่เฮาต้องตากอีก2มื้อพุ่นเด้มื้อที่2ช่วงแลงเฮาจังสิมาแพ็ค มาไอ้นั่นได้จังซี่นะทุกคนช่วงบ่ายๆแลงๆจังซี่นะ จังค่อยสิมาอันนี้ก็ย่างแล้วมื้อคืนวานนี่มื้อคืนนี้บ่ได้ย่างนะตั้งแต่มื้อคืนวานนะ อันนี้ก็ยังสิได้ตากอีก เป็นแดดที่2นะคะตากแดดที่2บ่ายๆ3 โมง 4 โมงจังสิมาแพ็คแล้วก็ไปส่ง ให้มันแห้งพี่น้อง ผู้ใดสิสั่งก็ ให้สั่งไว้แต่เนิ่นๆแหน่จักหน่อยนะคะแล้ววันนี้ปลาแดดเดียว ปลาย่างแดดเดียวนี่ เฉพาะ ของเจ้านั่นก็4 กิโลแล้ว4 กิโลบ่แม่นน้อยเด้ทุกคน4 กิโลนี่หลายเพราะเฮาตัดหัวเอาก้างกลางออกมันเบาแห้งถอดเกล็ดก้างกลางตัดหัวไส้ออก ปลามันแห้งพี่น้อง เฮามาตากแห้งแล้วแม่นเฮามาตากแห้งแล้วเอาไปใส่ถุงอ่ะไปแพ็คใส่ถุงอ่ะก็ยัง มีความมันความชื้นขึ้นมาอีกอยู่ ยายบลแถวบ้านยายบลมันบ่มีตู้เย็นมันบ่มีรถส่ง ไอ้ อันนั้นแม่อัน ตู้เย็นแม่ถังเย็น บ่มีนะคะบ่มี มันมีอยู่ ทางประเทศแต่ว่ามันบ่แม่นว่าส่งอันนั้นเขาต้อง เป็นพวกที่ เขาส่งอาหารทะเลแหม ยายบลก็บ่รู้คือกันว่ามันอยู่ไสแต่ว่า เฮาก็คิดว่าเฮาตาก โอเคล่ะ บัดนี้ถ้าไปเกิน3 มื้อเนาะเฮาก็มีความเป็นห่วงกังวลทุกคนย้านมัน ขึ้นอืดปลานี่จะขึ้นอืด ดำอ้วนหยังเหม็นเนี่ยจะมีกลิ่น ถึงเฮาตากแห้งปานใดก็สร้าง 60-70% ก็สร้างถ้ามันบ่แห้งแบบสนิทเลยนี่ แห้งแบบสนิทเลยมันก็แข็งมันเขาก็ขาดทุนละพี่น้องบ่ได้อีหยังเลยมันเบาเบาแห้งไง แต่สิเฮ็ดให้น้องคุกกี้นี่ ปลาแดดเดียวนี่ปลาแห้งนี่ถ้ามันบ่ได้อีหลี ก็จะเอาปลาย่างให้เราเอา นี่สิได้ส่งให้เราเพราะว่า บริษัทรับหิ้วเขาจะปิดกล่องวันที่30วันที่2เขาสิบิน บริษัทรับหิ้วเด้อ สำหรับ FC ที่อยู่ต่างประเทศ ถามยายบลมาว่ายายส่งต่างประเทศบ่ ยายบลบ่ได้ส่งต่างประเทศนะคะ แต่ว่าส่งให้บริษัทที่จัดหิ้วของออกนอกประเทศ ถ้าเจ้าอยากได้เจ้า search หาติดต่อ บริษัทรับหิ้วนะคะ ยายบลจะส่งเข้าไปที่บริษัท แล้วบริษัทจะเอาไปส่งต่อให้คุณอีกต่อหนึ่ง เขาสิรับหิ้วกิโลละจักบาทก็คุยกันเอานะคะ อันนี้ที่ส่งให้น้องปุกกี้ไปฝรั่งเศสนี่คือเขามีบริษัทรับหิ้วนะคะ เขาติดต่อทางบริษัทรับหิ้ว เขาก็ส่งไปในไทยนี่แหละ บริษัทรับหิ้วของน้องปุกกี้นี่อยู่สมุทรสาคร อยู่สมุทรสาคร ส่งให้หลายเทื่อแล้ว หลายรอบแล้ว เป็นผ้าพันคอ เป็นหมวก เป็นของกิน เป็นน้ำพริก เพิ่นสั่งนำยายบลเทื่อละเป็น <coughs> 4-5 พัน 4-5 พันนี่คือมันเป็นเงินเฮานี่แหละ แล้วราคาสินค้าเฮานี่แหละ แล้วส่งในราคา ไอ้ พัสดุไทยเฮานี่ 100 200ค่าส่ง แล้วบัดนี้นี่ค่ารับหิ้วจากประเทศเฮาไปประเทศเขาของบริษัท อันนั้นให้เพิ่นตกลงกันเอาว่าเขารับหิ้วกิโลละกี่บาท กี่ยูโร ยายบลบ่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้ววันนี้มันจะมีพวกประเภทที่ว่าให้ส่งไปรษณีย์ ให้ส่งไปรษณีย์นี่จะเป็นของแห้งเด้อ ถ้าเป็นของสดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันโดนเป็น2 อาทิตย์ แล้วค่าส่งรู้สึกว่าจะโหดมาก แพงคักกว่าอาหารเฮา 2 เท่า 3 เท่าโต มื้อนี้ก็เตรียมส่งช่วงแลงนะคะ ยายบลจะบ่ได้ส่งช่วงเช้าแล้วเด้อต่อไปนี่ เพราะว่าส่งช่วงเช้าไปของก็ไปนอนอยู่ที่รับ ส่งพัสดุแหมของแฟดนะทุกคน เพราะว่าบริษัทแฟดนี่เขาจะมี จาก ลำทะเมนชัยจะมารับอยู่เมืองยาง แล้วก็เขาก็จะเอาไปคัดกรองอีก ไปคัดอีหยังก็คัดส่งอีกทีหนึ่งคัดแยกคัดส่งอีกทีหนึ่ง เอาเฮาเอาไปส่งไว้ยามมื้อเช้ามันก็ไปกองอยู่หั่นก็เลยคุยกับลูกว่า เฮาเอาแบบนี้ คือผู้ใดออเดอร์มาก็สั่งในช่วงเช้าช่วงแลงช่วงหยังก็สั่งเอาเป็นว่าเราไปส่ง รอบเดียวคือรอบ4 โมงเย็น3 โมง3 โมงแลง4 โมงแลงนี่แหละ เพราะว่าประมาณ4-5 โมงนี่ทั้งพัสดุจะมารับของไปที่ศูนย์เขาศูนย์ใหญ่ศูนย์คัดแยก ก็เลยว่าเอาแบบนั้นมันจังค่อยบ่เสียค่ารถเพราะว่ามันบ่แม่นอยู่กับบ้านเด้พี่น้อง พุ่นน่ะมันต้องแล่นออกตลาดอำเภอเมืองยางไปกลับก็เกือบ30 กิโล เนาะฮะละก็เลยเอ้าผู้ใดสั่งอย่างมาสั่งได้นะคะ ช่วงนี้ไปหา บ่าย3 โมง นะคะ 4 โมงยายบลจะให้ลูกขนออกไปหรือยายบลออกไปเองก็อันนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกแต่เขาจะเอาไปส่งช่วงเย็นนะคะเพราะว่าเอาไปส่งแล้วปุ๊บเขาก็เอาไปเลยเอาไปคัดแยกแล้วก็กลางคืนเขาก็คือเขาขนส่งเลยจังซี่นะ นั่นแหละ อันนี้คือการเข้ามา บอกกล่าวกับ FC ผู้สั่งของเนาะบางคนสั่งมายามมื้อคืนปุ๊บแม่นบ่ สั่งมายามมื้อคืนจังมื้อนี้ มื้อคืนนี้สมมุติอันนี้คือมันมีแล้วล่ะ คือ FC สั่งมาตอนกลางคืนยามมื้อเช้ายายบลมาแพ็คของไว้ ยามมื้อแลง ยายบลเอาไปส่งตื่นเช้ามาปุ๊บโทรมาถามแล้วว่ายายของยังไม่ถึง พี่น้องเพราะว่าเขารับออเดอร์มาปุ๊บเขาบ่ได้ส่งปั๊บนะคะหลังจากที่เราส่งให้แล้วเราจะส่งเลขพัสดุให้นะเจ้าเบิงเวลากับวันที่ที่ยายบลส่งให้เด้อถ้ามันยังบ่เกิน3มื้อที่ยายบลส่งให้ ไม่ต้องกังวลนะคะถ้าเกิน3มื้อจาก วันและเวลาที่ยายบลส่งเลขพัสดุให้ เลขอันพัสดุส่งไป ของส่งไปตะเวลาใดมันจะออกจากนี่แต่เวลาใดอะออกจากยายบลแต่เวลาใดหันละให้หมู่เจ้าเช็คเบิ่งตรงนั้นนะคะถามว่าย่านโกงตีอีหยังเนี่ยยายบลก็บ่ได้ว่าหมู่เจ้าย่านโกงดอกแต่ทุกคนก็คือกังวลกลัวของมันไม่ถึงกลัวของมันไปตกหล่นกลัวของ ล่าช้าแล้วของเฮาเสียหายก็ดีอยู่ที่ลูกค้า ซอยเช็คซอยเบิ่งซอยยายบลเนาะบางเทื่อยายบลก็บ่มีเวลาสิเช็คให้เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดงานของเฮานอกจากทางลูกค้าจะทักมาบอกอันนั้นล่ะทุกคนแต่บางคนเพิ่นเช็คเป็นเพิ่นก็เช็คเองนะ ถ้ามื้อนี้ก็สิได้อยู่ปลาเพิ่นทักมาแล้ว เขาคิวมาเลยนะคะผู้ใดอยากได้ปลาแห้งปลาแดดเดียว แล้วปลาขาวเดี๋ยวเด้อมันแห้งก่อนมื้อนี้ล่ะยายบลจะมาแพ็ค แล้วก็ จะถ่ายลงคลิปให้เบิ่งว่าแพ็คขนาดนี้ เขาสิขายแบบนี้แบบนี้นะคะแต่ว่าคันสิสั่งมาเป็นกิโล บอกเลยว่ากิโลนึงมันเยอะมาก กิโลนึงมันเยอะมาก นะคะกิโลนึงอ่ะมันเยอะมากเขาก็เลยว่าเฮ็ดไปแบบนี้เอาเจ้าสิเอาจักร้อยจักร้อย คันเอาไปแบบเอาไปหลายโอ้กินบ่เบิดกินบ่ไหวโอ้จะใครเอาอย่างอื่นนำปัจจุบันอีกเนาะมันบ่ ว่าประมาณนั้นทุกคน เฮ็ดงานไปซ้ำแต่ไปเที่ยว ซ้ำได้ไปพักผ่อนอีก ก็ยังบ่ทันพอเดือนเนาะ เฮากลับมาก็วันที่ ยายบุญกลับมาวันที่ 6 ที่ 7 เนาะ ยายบุญกลับมาวันที่ 6 ที่ 7 ก็เพิ่งครึ่งว่าได้กี่อาทิตย์เอง ก็วันที่ 5 เมษายนยายบุญไปอีก แต่จะไปก่อน 5 เมษาอยู่ จะไปเล่นอยู่กับเพื่อน พักผ่อนอยู่กับเพื่อน แล้วก็พ่อใหญ่เหม่งมาก็ไปรอลาวสนามบิน ก็ไปพักที่โรงแรมเลย ได้คอลลาเจนมาแล้วทุกคน แต่เปลี่ยนยี่ห้ออีกแล้ว ได้ยี่ห้อนี้มา นภาคอลลาเจนโก นภาคอลลาเจนโกพลัส ผลิตจาก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พี่น้อง มันจะมีรังนก มีโสม มีเห็ดหลินจือ เปลี่ยนลองเบิ่ง เผื่อมันดี เผื่อมันดี เฮากินอันนี้เพื่ออีหยัง หลายคนก็สิรู้นะคะว่ากินคอลลาเจนเพื่ออะไร หลายคนก็สิรู้ ก็ศึกษาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง กินคอลลาเจน หากินแต่กาแฟเลยมันก็บ่ดี แต่กาแฟถ้าใครกินกาแฟดำได้จะดีนะคะ จะดีต่อสุขภาพ กินใส่บักนาว กินใส่น้ำผึ้ง หรือกินใส่พวกผลไม้อะ จะดี แต่ยายบุญกินไม่ได้ ตัวซอย ตัวซอยบ่ให้คัดจมูก เอาละ ส่ำนั้นก่อนเด้อทุกคน ยายบุญติดต่อเรื่องงานก่อน แล้วก็จะเอาของมาแพ็คนะคะ เอาของมาแพ็คไว้ อันที่เป็นหยังเฮาคือแพ็คไว้ สำหรับน้ำพริกปลาทูน่ะ เอาออกจากตู้เย็นหรือบ่ใส่ตู้เย็นก็บ่เป็นหยังนะคะ ยายบุญจะแพ็คไว้ เพราะว่าช่วงบ่ายมันจะยุ่งยากในการที่เราไปทำปลา มื้อนี้สิเฮ็ดทั้งปลาย่าง สิเฮ็ดทั้งปลาแดดเดียว แล้วก็อันใดที่มันเป็นของแห้งที่เฮาจะแพ็คไว้ได้ เฮาจะแพ็คไว้ก่อนจั่งซี้นะทุกคน ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะคะ แมงดาก็มีเด้อ แมงดานะคะ แมงดาก็เยอะ วันนี้ก็รับอีกนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องๆ หลานๆ จะเอามาส่งนะคะ โอเคเลยนะคะ ทุกคน ผู้ใดอยากได้หยังสั่งมาจ้า